ไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่ได้ทักบอกแกว่า เออจะไปเที่ยว ไป หนูไปวันเกิดพี่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้บอก แต่ก็เลยแบบเอ้าหายไปไหนไปไหนทำไมไม่บอกอะไรอย่างนี้นะแม่ นั่นแหละแค่นั้น แต่ก็ไม่ได้บอกจริง เพราะก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่า เออเราก็ไปกับเพื่อนแบบนี้อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างมันเป็นวันเกิดบี้ก็มันก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ในขอนแก่นนี่แหละ มันก็บ่ได้มีอย่างเสียหายบ่ เผาขาหมู ใช่ ไม่รายงาน จบ บางทีปกติก็ไม่ค่อยได้บอกอะไรอยู่แล้ว แต่เราเป็นอย่างถามเราแต่เราเป็นอย่างก่อน งอนหนักมาก เป็นไร แล้วแกก็ส่งข้อความมาว่าโกรธ ยังหายเหรอ พี่เป้ ตอนนั้นมันก็คือตอนนี้เด้ เราไม่ได้ขอดเด็ชุดไหน โกรธไหมคะนะอะไร น้องมาสวัสดีค่ะ คุณผีเสื้อไม่เห็นคืออะไรหรอ เพิ่งเห็น ก็เลยแบบขอโทษขอโทษค่ะที่ ไม่ได้บอกแล้วก็ ถ้าทำอะไรให้โกรธอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอโทษค่ะเราจะไม่ทำอีกแล้ว ก็เลยส่งข้อความไปแต่อ่านแล้วก็ไม่ตอบ ครั้งแรกที่เห็น ครั้งแรกเหมือนกัน ก็อยากว่า ข่อยมากูได้ย่ำผู้เจ้างอนกัน เป็นข่อยข่อยก็เครียดเอ้า ก็ปกติข่อยก็บ่ได้บอกแหม ผู้เฒ่าเครียดก็คือเด็กน้อย แม่ หนูต้องทำยังไงนี่ หนูไม่ได้คิดมากแหมอันนี้ความเป็นหนูหนูอาจจะไม่ได้คิดมาก มันก็เลยแบบ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้เสียหายอยู่ก็คือเวลาแอนไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย แอนก็จะแบบอยู่กับเพื่อน จะไม่ได้ ยุ่งกับเรื่อง ที่ไม่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะอยู่แต่กับเพื่อน ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็แบบโหหนาแน่นแล้วเมื่อคืนนี้คืออยู่กับคุณโมคุณแตงโมจนวินาทีสุดท้ายกับครูบี้ ก็เลยแบบว่า ข่อยมักจะเอาคอนนี่แหละ ทักมาแล้ว ผมทำงานก่อนครับ ต้องพิมพ์ว่าไง สู้ๆนะคะสีบอก ห่างเหินบ่ห่างเหินแท้ ผมทำงานก่อนครับ กำลังจะสวดมนต์ครับ แอนก็เลยส่ง แอนก็เลยส่งรูปไหวสิไป จริงๆแกเป็นคนตลกเลย อยู่ขอนแก่นค่ะ ก็ขอโทษไปแล้วค่ะ ใช่ก็ต้องรอให้เวลาหน่อยนิดนึง แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะนี่คือครั้งแรกนะคะ ก็คงจะคิดว่า ต่อไปจะใส่จะแต่งตัวยังไงจะไปไหนก็คงต้องบอกละมั้ง <laughs> ถูกไหมเออแม่นอย่างเขาไปเบิ้งไหลคอยกับปกติบ่เออแล้วบัดนี้อหย่างสีหน้าไปจังสิแหม